อีกหนึ่งเรื่อง อันนี้กลายเป็นเรื่องที่หลายคนยังงงว่าผู้หญิงคนนี้เธอป่วยติดเตียง เป็นโปลิโอมาตั้งแต่กำเนิดนะฮะเดินไม่ได้ ก็มีคนเนี่ยคอยมาดูแลอยู่ สาม ปีแล้ว
ค่ะ
ปรากฏวันดีคืนดีครับ เธอคนนี้กลายเป็นศพ มีร่องรอยบาดแผลถูกแทงถูกฟัน และที่เป็นปริศนาก็คือว่าใต้หมอน
ค่ะ
ของเธอเนี่ยเงิน เจ็ดพัน กว่าบาทหายไปด้วยครับ คุณผู้ชมครับกลายเป็นเหตุสะเทือนขวัญนะฮะ นี่คือหน้าบ้านที่เกิดเหตุหมู่เก้าตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวศรีไพรอายุ ห้าสิบสาม ปี เธอเป็นผู้ป่วยติดเตียง ป่วยเป็นโรคโปลิโอ เดินไม่ได้มาตั้งแต่กำเนิด ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยพบร่างของคุณศรีไพรอยู่ในสภาพนอนหงาย เสียชีวิตอยู่บนที่นอน หมอนผ้าห่มเนี่ยฮะกระจัดกระจายไปหมดครับ คล้ายกับการถูกรื้อค้น สภาพศพตามหัวตามตัวตามคอ ถูกคนร้ายเอามีดฟันมีดแทง รวมแล้วเป็นสิบแผล จากการสอบถามญาติผู้ตายทราบว่าเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ที่อยู่ใต้หมอนหนุนผู้ตายหายไป เราคุยกับคุณนิตยาอายุ หกสิบสี่ ปี เป็นคนดูแลผู้ตาย และเป็นคนที่มาเจอศพคนแรก คุณนิตยาบอกว่าถูกจ้างมาดูแลผู้ตายได้ สาม ปีแล้ว ทุกๆวันเนี่ยจะมาป้อนข้าวผู้ตายตอนเช้าตอนกลางวันแล้วกลับบ้าน มาอีกทีตอนเย็นคือมาอาบน้ำให้ ป้านิตยาบอกเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าตอนกลางวันก็มาป้อนข้าวให้ตามปกติ แต่พอมาตอนเย็นปรากฏผู้ตายเสียชีวิตไปแล้ว แล้วคุณป้านิตยาบอกนะฮะ เงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่หายไปเนี่ยเป็นเงินที่ป้านิตยายืมน้องของผู้ตายเมื่อสามวันก่อน แล้วเมื่อวานเนี่ยเอาเงินมาคืน ก็เลยฝากเอาไว้กับผู้ตาย จากนั้นก็กลับบ้าน พอตอนเย็นจะมาอาบน้ำให้ผู้ตายปรากฏผู้ตายเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ที่ฝากไว้ ก็หายไป ป้านิตยาให้ข้อมูลครับ สงสัยผู้ชายสองคน เพราะเมื่อสองวันก่อน มีผู้ชายสองคนมาเดินป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนแถวป่าหลังบ้านผู้ตาย และป้าไม่รู้ด้วยว่าสองคนนี้เป็นใคร เอาไปว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ตำรวจสภ.บ้านโป่ง อยู่ระหว่างสืบสวนพยานหลักฐานเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี เดี๋ยวจะเรียกญาติคนใกล้ชิดของผู้ตายรวมไปถึงป้านิตยาที่เป็นคนดูแลมาสอบปากคำในวันนี้นะฮะ ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง ยังไม่ตัดผู้ต้องสงสัยคนไหนทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไป แต่ว่ากลายเป็นเหตุสะเทือนขวัญในพื้นที่ราชบุรีนะฮะ
ค่ะ
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News